สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่2ค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราช2569นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแนวทางเสาร์นี้นะคะของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะปู่
หลักตัวรับเพื่อนครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะกรารนมัสการปู่นะคะ
มันเอาของดีก็เศร้าติ
มาแต่เช้าแล้วค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
มันออกมื้อนี้เด้เนาะ
<laughs> มื้อนี้ค่ะ
วันที่2
ค่ะ
เอาตัวผู้ติดเพิ่นเขามาเขาก็ฝันอยู่
ค่ะปู่
เราเมื่อว่าปีใหม่เรา โอ้ เราว่าบักครั้งได้ว่าเรา
ค่ะ
สวดมนต์ข้ามปีแล้วว่า
ค่ะ
ข้ามปี ผู้ชายสาม
ชายสามคนดิคะ
มันก็แม่นดีสามคนในความฝัน
ค่ะ
ผู้ชายว่าสามคน ผู้ชาย
ค่ะ
ว่าสามคนแล้วก็ ผู้หญิงหลายกว่า
ค่ะ
ผู้หญิง พูดแล้ว32คนหมดแล้ว
ผู้หญิง32คน ค่ะ
แล้วหลายอยู่หลายอยู่บ่ได้เจ้า
ค่ะ
แล้วเอาตัววินี่ละผู้สม ถามเราว่าตีตัวไหนอ่ะ เราว่า35
35ค่ะ
กับ45ละ
ค่ะ
35 45นี่งามสี่แล้วว่า
ค่ะ
ตัว32นี่เอา23แล้ว
23 ค่ะ
เรา ได้สามคนเนี่ย
ค่ะ
เอา32นำสามคู่
ค่ะปู่
เราให้สามคู่
โอ้แขนๆไว้มื้อนี้เนาะปู่นะคะ
1 32แล้วก็45นี่ละ
ค่ะ
35เนี่ยเราให้
ค่ะ
เราให้
ค่ะ
มาหลายอยู่ว่ากันมื้อนี้คนมาวัดมาเฮ็ดบุญยามมื้อเช้าหลาย น่ะเด้อติวัดเต็มเลยรถเต็มวัดเลย
ค่ะ
มาหลาย
โอ้อยู่วัดปู่ติคะ
วัดปู่นี่หลายคน้ยังจะไปตกกัน
โอ คนมาหลายหนึ่ง ค่ะ
ทำบุญปีใหม่วันเริ่มต้นปีใหม่เด้
ค่ะ
โลบ้านเนี่ยนั่นอยู่ เด้อวันที่สีขึ้นปีใหม่เด้อญาติโยม รับที่เบิ่งแล้วเนี่ย เอาจะแนวละโอ้ยรู้เย็นเป็นสุขอายุมันคนเย็นบ่มีโรคมีภัย สุขๆมันหมาน เที่ยงโชคเจียงโชคเจียงลาภไง ถือเป๊ะถือเป๊ะนั่นละ
ค่ะสาธุค่ะปู่
อันนี้คือนั่นละ
ค่ะ
อายุมันคนเย็นเท่าคนเราบ่มีโรคมีภัยนี่เป็นลาภอันประเสริฐเด้
ค่ะปู่
ผู้ เบิ่งเนี่ยคน ป่วยคนหยังนี่จังบ่ป่วยนี่ ผู้หูจักเรื่องว่ามันทุกข์มันทรมานเนี่ย
ค่ะ
คันเป็นโรคคันทุกข์ตั้งลิ้น มันก็บ่แซ่บคัน มือ รอยมือหยังก็ปั้นเขาบ่ได้
ค่ะ
คันขาปวดขาปวดหยังก็ ย่างไปบ่ได้นี่มันเป็นทุกข์ไปหมด
ค่ะ
อย่างนั้นนี่สุขภาพแข็งแรงปีใหม่2569ปีนี้มันขโมยได้แรงก็แรงมาข้างได้มองได้ดีก็ดีปีนี้บกม่วงเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะฟังนึงเป็นหน่วยฟังนึงเป็นใบนี่นะ
ค่ะ อืมค่ะปู่
บ่ดกเป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
ปีอาจจะแรงมันแปดสองคนเนาะ
ค่ะ
นะเลขก็โชคก็มีนี่ละโชค ผู้ก็ว่าตัวนี้นะมันสิเข้ามาอยู่เพราะว่าเลขผู้ตัวนี้6เลขเดือนมัน6
ตัวใดคะ
635เนาะ
ค่ะ
635แล้วก็543
ค่ะ
เอาไปตัว543นี่แหละ ตัวรองมัน
ค่ะ มื้อนี้ปู่มักตัวใดคะปู่คะ
กูก็มักเลขกัน ตรงในคนแล้ว ยังอ่ะ2 5 2 โอ้8 8เนี่ย ลืมไปเลย3บ่3 3 5 2บ่
ขน่อย
แม่น
ขน่อยก็จดไว้อยู่ค่ะปู่
8 5 2สิ เนี่ยมา58นี่ละ
ปู่มัก58ติคะ
ว่า58 58นี่มักอยู่บ่มักอย่างงในอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นล่ะ58กับ28นี่สิละ
จ้าปู่คะ
กับตัวทุกวันนี่คือมัก5 58แล้วก็65นี่ละ
โอ้58กับ65ที่ปู่มัก
สองตัวมักสองตัวมักสองตัวมักสองตัว
ค่ะ
ตัวเลข กูจะทอดเราก็ เราปีใหม่เราเข้าดาวละถ้าว่าไปเข้าดาวแต่เบิ่งเรื่องมันคือข่อยว่าคือข่อยบอกว่า เราบ่มีออกเราจำเราเอาเด้
ค่ะ
เนี่ยผู้ชายก็สามคนเนี่ย
ค่ะ
สวดมนต์ข้ามปีม่วนอยู่สวดมนต์ ตกตีหนึ่งอ้าง ถ้าแบบนี้ว่า
ค่ะ
นอดตื่นขึ้นครับตื่นเข้ามาวัดก่อน ตื่นเข้ามาทำบุญวัดปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่เราต้องใส่บาตรเนี่ยมื้อ
ค่ะ
วันที่หนึ่ง ไม่บุญมื้อนี้ก็ได้คือกันวันที่สองไม่บุญ
ค่ะ
แต่ถ้านี้ก็เฮ็ดบุญ เริ่มต้นปีใหม่นะ
ค่ะปู่
เขาบ่ไปทำชั่ว ผู้ทำชั่วก็มีผู้ทำดีก็มี ทำชั่วอะไรก็บ่ดีหรอกทำชั่วกินเรานี่แล้วเมา ต้องอีละอีเลีย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
บ่ได้ใส่แต่เปีย นะ เวลาโยมที่โทรมาอยู่ในระยะตี 5โทรผู้บินบาคนร้าย เที่ยงมาไปวันนี้ได้นะวันนี้ได้แจ้งนี่
ค่ะปู่
โยมมันก็โทรมาแต่เด็กก็มีอยู่
ค่ะ
ตั้งเที่ยงมาโทรมา
โอ้เชียงใหม่เจ้าประจำเนาะทั้งสาวโรงงาน
อะไรเงี้ยโทรมา
ค่ะ
เพิ่นถึงบ้านก็มีเพิ่นว่าเพิ่นถึงมายามพ่อยามแม่ได้เงินมาให้ ใส่หรือว่าเฮ็ดเงินเฮ็ดบ้านก็มี
ค่ะ
เพิ่นว่า มันก็มีอยู่56 56แล้วก็65มีอยู่
ค่ะ
มี56มี64 46 56 65มันกลับกันอยู่
ค่ะ
แบบ86ก็มี
ค่ะปู่
96นี่ก็มีมันมีแต่เลขดังเลขงามๆว่ะ
ค่ะปู่
ตัวเด่นนะตัวเด่น
ค่ะ
กลุ่มเด่นนี่มี65 64 6แล้วก็96
ค่ะ
96แล้วก็68นี่ละ
ค่ะอันนี้คือกลุ่มเด่นวันศุกร์ติค่ะปู่
เป็น วันศุกร์ก็เป็น ก็85ไปที่ละ
ค่ะ
กลุ่มเด่นกลุ่มร่องก็มี54นี่ตัวเด่น
ร่อง
54ก็55ไปที่ละ
54กับ55ติค่ะปู่
มันเด่นเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มเด่นกลุ่มเด่น
ค่ะ
นี่64 65 85 96นี่แหละตัวเด่น
ค่ะ
กลุ่มเด่นมัน
ค่ะ
นี่อยู่ แล้วก็ไล่จบมาสิพ่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะปู่พอดีเวลาเลยค่ะปู่คะ
พ่อนสิทีขึ้นปีใหม่ละ2569นะครับพศฝรั่งเขาก็26 26นี่มันเป็นครูก็อันตรายอยู่ปีนี้
ค่ะ
มีผู้ใดล่ะ ไป ตั้งมีสมาธินั่งสมาธิหรือไปวัดไปว่าไป ต่ออายุต่อหยังไปสวดมนต์ ต่ออิติปิโสนี่อิติปิโสนี่ผู้ไป หาสวดให้คน ป่วยคนหยังนี่ขึ้นมาหลายคนเนี่ย
ค่ะ
บ่ตาย มีโรคมีภัยตื่นมาก็ไม่แจ้งละ อิติปิโส บ่ได้108เด้ต่ออายุ60ก็ดี62 63เป็นจังซี่นะ
ค่ะ
มีความสุขความเจริญนะทุกผู้ทุกคน คิดจริงได้ก็ให้ สมความปรารถนา แต่ปีนี้ ผู้ใด ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยคือไตรแก้วไตรอริยะ พระศรีอริยะก็คือไตรตัวนี้ละ
ค่ะ
ขณะไหว้พระ ขณะระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระบ่ได้ไหว้แล้วอะไร ก็ไหว้อรหังสัมมาเขาอยู่ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นอนต่ำลงไปแล้วโอ้ยสุขสบาย นี่คือว่าได้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ผู้ที่เป็น อุบาสกอุบาสิกาไตรสรณคมคือตัวนี้เรียกพระ นางสุชาดาไหม
ค่ะ
เพิ่นได้รับไตรสรณคมไหมผู้เอกในโลกเนี่ยได้รับก้อนมู
ค่ะ
จากพระพุทธเจ้า เนี่ยตัวนี้ก็นี่ ในปีใหม่นี่ให้ครอบครัวญาติโยม FC เด้อสุขสุขคน ลำดับเรื่อยๆอยู่เย็นเป็นสุขบ่มีโรคมีภัยกินข้าวแซ่บนอนหลับกินกับหยังก็แซ่บเขา คนอีสาน น้ำพริกปลาทูสิก็แซ่บ
ค่ะ
บ่ต้องไปกินโหลาดอก กินได้หลายก็คายออกคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
มีคนแอดมินเดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงจะมีครอบครัวล่ะ
สาธุค่ะ
เจริญพรนะ
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ รูปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะ แนวทางของครูจันทรค่ะมี3 หานะคะ3 หา4 หา3 2ค่ะ3 หา4 หา3 2ปูแล้วมา58แล้วก็6 หานะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะ ชุดคำนวณชุดเด่นมื้อวันศุกร์ เด่นมื้อวันศุกร์นะคะพี่น้องคะคู่เด่นกับคู่รองมื้อวันศุกร์นะคะมีกลุ่มเด่นนะคะมี68 85 65 64แล้วก็96อันนี้คือกลุ่มเด่นเนาะพี่น้องคะแล้วมันนี้กลุ่มรองค่ะมี54กับ55นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้ปู่เรามาสรุปให้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะหลักกะครูจันทรนะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบเนาะพี่น้องอย่าลืมนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะเอาขอขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดาทั้งเบิดทั้งมวลวันนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี